Happy birthday to Hun Sen. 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 ឲ្យវាងាប់ទៅ ให้มึงตายไปเลย ไอ้เหี้ย ไอ้ควย ไม่มีปัญญาสู้กับทหารไทย เป็นหมาลอบกัด นี่ អញសើយឯង นี่กูสังเวยเองแล้ว อยู่ดีๆ ไม่ชอบ ไอ้เหี้ย กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไอ้พวกหมาลอบกัดนี่ สู้ทหารไทยไม่ได้ มึงวางกับระเบิด สู้ทหารไทยไม่ได้ มึงยิง M21 ยิงมั่วซั่ว โอ้ แม่กะใบ มึงหมดทางสู้จริงๆ อะ เดี๋ยวมึงเจอของសៀម តិចឯងបតាប៉ះរបស់សៀម แต่សៀមมันเธอไม่ทำร้ายประชาชน แต่ทหารพวกเอ็งเนี่ย ขี้ขลาดตาขาว สู้ไม่ได้ วางกับระเบิด สู้ไม่ได้ ยิง M21 สู้ไม่ได้ในชายแดน วางกับระเบิด เจอลูกปืนมาจากសៀម บอกว่าសៀមทำเกินไป ไอ้เหี้ย กูอดกลั้นมานานแล้วนะมึง ไอ้ฮุนเซน พรุ่งนี้วันเกิดมึง โอ้ วันคล้ายวันเกิดมึง ขอให้ประเทศมึงชิบหาย ขอให้มึงตกนรกหมกไหม้ ขอให้ประชาชนของมึงอย่ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยอีกนะ กูขอร้อง ว่าแล้วจัดไป นี่ กูให้มึง ว่าแล้วจัดไป ไอ้ยะ เดี๋ยวกูโพสต์ อดมานานแล้วไอ้เหี้ย